เราจะพามาแปลงไฟล์รูปภาพนะคะ ให้เป็น pdf นะคะ เพื่อที่จะส่งเอกสารเคลมประกันนะคะทุก
You remember the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it.
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง August Story Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาแปลงไฟล์รูปภาพ วันนี้เราจะพามาแปลงไฟล์รูปภาพนะคะ ให้เป็น pdf นะคะ เพื่อที่จะส่งเอกสารเคลมประกันนะคะ ทุกคน ไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแปลงไฟล์เป็น pdf นะคะ แปลงรูปภาพเป็น pdf นะคะ อันนี้เราจะเลือกตัวที่เลือกตัวบนนะคะ เลือกรูปภาพที่ จิ้มไปที่เราจะเอานะคะ ผลตรวจ PCR ใบรับรองแพทย์ แบบฟอร์มนะคะ มี2อัน หมายเลขบัตร สำเนาบัตร หมายเลขบัญชี กรมธรรม์เรา เสร็จสิ้น แล้วก็แปลงไฟล์ กดดาวน์โหลดนะคะ หลังจากที่เราเตรียมไฟล์ PDF ได้แล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะพามาส่ง email นะคะ หลังจากที่เราส่ง email เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราไปส่งเอกสารที่ นี่เลยค่ะ จะส่งทางไปรษณีย์หรือว่าไปส่งเองที่สำนักงานก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการส่ง email นะคะ ส่งตามชื่อ email นี้เลยนะคะ ทุกคน วิธีการส่งเมลนะคะ ไปที่รูปเมลของเรานะคะ ที่เป็นตัว M นี่นะคะไปที่ Gmail เลือก 3 จุดตรงนี้นะคะ ไปที่ส่ง ไปที่เขียน ถึงนี่นะคะ SMK ขีดเคลมโควิด S ไปที่เขียนนะคะ แล้วก็เลือกถึง เห็นตัวที่เป็น นี่นะคะ กดแนบเอกสาร แนบไฟล์ เลือก Drive นี่นะคะ กดเลือกไปเลย นี่นะคะ มันก็จะแนบไฟล์มาแบบนี้นะคะ เขียนชื่อเรื่อง ชื่อนามสกุล ตึดนามสกุล ตึดเลขกรมธรรม์ ตึด แล้วก็ทำการส่งนี้นะคะ ส่งเครื่องหมาย มากกว่า ตัวนี้นะคะ กดส่งไปเลย อันเสร็จแล้วก็จะเป็นส่งแล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อีกวันหนึ่งเราก็ไปส่งเอกสารที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ ทุกคน แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยเกี่ยวกับการส่งเคลมประกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับคลิปที่แปลงไฟล์รูปภาพให้เป็น PDF นะคะ เพื่อส่งเคลมประกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง August Story Channel ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ